สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เริ่มแรกก็จะเป็นการที่อาร์เซนอลนั้นได้ประกาศนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือโทมัสปาเตครับ ฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินครับผมสำหรับกองกลางทีมชาติกาหน้าของเรา จากนั้นนะครับผมก็จะเป็นข่าวของทางยายาตูเล่ที่ออกโรงชื่นชมแล้วก็เชียร์การทำงานของทางมิเกลอาร์เตต้าซึ่งเขาก็เชื่อว่าอาร์เตต้านั้นคือคนที่ใช่สำหรับสโมสรอาร์เซนอลครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ด้วยครับ ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะผมก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะผมสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ คนที่รับผลโหวตมากที่สุดก็คือทางโทมัสปาเต้ครับก็ยินดีกับทางโทมัสปาเต้ด้วยครับผมผมคิดว่าฟอร์มของอาร์เซนอลที่ดีวันดีคืน ต่อเนื่องนับจากนี้มันก็คือผลที่ได้ของนักเตะที่กลับมามีฟอร์มยอดเยี่ยมก็คือทางโทมัสปาเต้ครับอาการบาดเจ็บหายไปสภาพความฟิตมีมากขึ้นครับผมถือได้ว่าทำให้กองกลางของทางอาร์เซนอลนั้นแน่นขึ้นกว่าเดิมครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับทางโทมัสปาเต้ครับส่วนต่อไปอย่าเจ็บนะฮะ จบจากข่าวของทางโทมัสปาเต้ครับไปกันต่อครับก็เป็นข่าวของยายาตูเล่ครับผมที่ออกมาชื่นชมแล้วก็บอกว่าอาร์เตต้านั้นคือคนที่ใช่สำหรับสโมสรอาร์เซนอลณขณะนี้ครับยายาตูเล่ออกพูดถึงอาร์เซนอลว่า ถ้าคุณเห็น action ต่างๆก่อนที่จะได้ประตูนั้นทำไมคุณจะไม่ให้เครดิตของทางมิเกลอาร์เตต้าล่ะ ตั้งแต่มิเกลเข้ามาคุมทีมที่นี่เขาเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงทีมให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เมื่อคุณเห็นนะเวลาที่ทีมเนี่ยเสียบอล เขาจะมีแนวทางแล้วก็เทคนิคในการที่ให้ลูกทีมนั้นพยายามที่จะบีบแล้วก็ pressing สูงให้แย่งบอลกลับคืนมาให้ได้ภายในห้าวินาทีซึ่งแท็กติกนี้ก็เป็นแท็กติกที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้อยู่ นี่ก็เป็นการออกโรงเชียร์ผมว่า มิเกล อาร์เตต้านั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับสโมสรอาร์เซนอลแล้วก็ได้รับแท็กติกแล้วก็วิชาการทำทีมวิชาการคุมทีมเนี่ยมาจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจารย์ของเขามาอย่างเต็มๆครับ ก็ผมก็มองว่าแนวทางการนำทีมของมิเกลอาร์เตต้านั้นเริ่มจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับทีมมีความกลมเกลียวกันมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ไม่ถอยมีใจสู้นะครับผมถึงแม้บางเกมจะโดนนำไปก่อนแต่หัวจิตหัวใจก็ดีเหลือเกินฮะไม่ยอมแพ้เหมือนสมัยก่อนๆที่ถ้าโดนยิงนำเนี่ย นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยหน้าหงอยเป็นหมาแดกเลยครับก็คือซึมเหลือเกินแต่ในยุคนี้มิเกล อาร์เตต้าได้ปลูกฝังเด็กรุ่นนี้ครับผมให้สู้ไม่ถอยจนถึงวินาทีสุดท้ายครับเสียบอลก็รีบเอาบอลกลับคืนมาไม่ต้องไปเสียอกเสียใจไม่ต้องไปเสียดายนะฮะพยายามเอาบอลกลับมาสู่ทีมให้ได้แล้วก็ปั้นเกมกันใหม่ทำเกมกันใหม่ครับผมก็ถือว่าเป็นแนวทางการทำทีมที่โอเคขึ้นเรื่อยๆครับผมชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับฤดูกาลนี้ก็หวังสูงเหลือเกินครับผมว่าจะต้องติด top four ให้ได้ครับโอกาสมาแล้วครับ จบจากข่าวยายาตุเล่ออกลงเชียร์มิเกล อาร์เตต้านะครับไปกันต่อครับไปดูเกี่ยวข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดนะครับผมคุณคริสเวลลี่จากฟุตบอลลอนดอนนะครับอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับผมกำลังพิจารณาที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางวิลเลียมสติบาก็คือเป็นการขยายสัญญาออกไปอีกนะครับผมให้นักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเพราะว่าตัวนักเตะนั้นเหลือสัญญาเพียงแค่สองปีหลังจบฤดูกาลนี้แล้วฟอร์มโดยรวมของทางวิลเลียมสติบานั้นก็ดีวันดีคืนครับติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของลีกเอิงฝรั่งเศสหลายต่อหลายสัปดาห์ติดต่อกันนะครับกลายเป็นตัวหลักของทางโอลิมปิกมาร์เซยพร้อมทางโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยก็มีการแย้มๆนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมขายหรือเปล่าถ้าพร้อมขายนั้นพวกเขาพร้อมซื้อนะฮะแต่ผมก็มองว่าอาร์เตต้านั้นน่าจะเก็บทางวิลเลียมซิบาให้กับทีมต่อไปนะครับผมเพราะตอนนี้วิลเลียมซิบานั้นอยู่ในช่วงที่ นักเตะมีความมั่นใจรวมไปถึงนักเตะมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นแล้วก็ทางวิลเลียมซิบาก็เคยออกมาเปรยว่าเขาก็พร้อมกลับไปสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงที่อาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าด้วยครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าสัญญาฉบับใหม่นั้นจะขยายได้กี่ปีครับ จบจากข่าวของวิลเลียมซิบาครับตอนนี้ก็เป็นข่าวการขยายสัญญาครับผมก็คือทางอเล็กซองลากาเซตครับล่าสุดครับผมคิดเฟลลี่เจ้าเดิมครับผมอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับผมจบฤดูกาลนี้ช่วงซัมเมอร์จะมีการนั่งพูดคุยกับทางอเล็กซองลากาเซตว่าจะหาทางออกกันยังไงคุณอยากย้ายทีมไหมหรือคุณอยากอยู่ต่อถ้าอยากอยู่ต่อก็จะพยายามที่ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ซึ่งก็มีข่าวลือจากทาง Daily Mail นะครับผมอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมที่จะพิจารณาค่าเหนื่อยแล้วก็ระยะเวลาการต่อสัญญาก่อนหน้านี้เนี่ยจะให้เพียงแค่สองปีก็เลยเพิ่มเป็นสามปีแล้วก็มีการเพิ่มโบนัสเพิ่มค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมในสัญญาฉบับใหม่ซึ่งการพูดคุยนั้นเกิดขึ้นแล้วในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ทางอเล็กซานดร์ลากาเซตนั้นก็ยังไม่โอเคนะครับผมขอคุยอีกทีนึงในช่วงซัมเมอร์ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับซึ่งแหล่งข่าวล่าสุดเขาบอกว่าทางอเล็กซานดร์ลากาเซตนั้นน่าจะขอย้ายทีมครับ ก็ต้องวัดใจกันต่อไปครับว่าสาริกาลิ้นทองเอดูแล้วก็อาร์เตต้านั้นจะมีวิธีในการโน้มน้าวจิตใจให้ลากาเซตนั้นอยู่ทีมต่อไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักเป็นกองหน้า false nine ที่ลงมาเชื่อมเกมแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยดูดีขึ้นมากกว่าเดิมครับเกมรุกเริ่มดูดีขึ้นมีการเชื่อมโยงบอลกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆและลูกคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางมาติสโอเดการ์ดกาเบรียลมาเตลี่รวมไปถึงทางบูโยซาก้าด้วยครับคือเล่นบอลชิงหนึ่งสองได้อย่างเมามันมากครับผมอาจจะมีสถิติที่ทำประตูได้ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นกองหน้า false nine ที่สำคัญภายในทีมณขณะนี้ครับตอบโจทย์แท็กติกอาร์เตต้าณขณะนี้ครับ ก็ต้องวัดใจกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงครับผมสำหรับทางอเล็กซองลากาเซตครับ ทีนี้ครับผมเขามีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าหากอเล็กซองลากาเซตนั้นย้ายทีมออกไปนะครับเอ็ดดี้ก็จะเป็นรายที่สองที่ย้ายทีมออกไปเช่นกันในตำแหน่งศูนย์หน้าเนาะก่อนหน้านี้ก็มีทางปีแอร์มาริกโอบามายองครับคีธเฟลลี่ก็บอกว่าอาร์เซนอลนั้นจะดึงกองหน้าเข้ามาร่วมทีมน่าจะประมาณสองคนครับ มีดึงกองหน้าเข้ามาสองคนมีดึง มิดฟิลด์ทางกลางสนามเข้ามาหนึ่งคนแล้วก็ดึง backup ตำแหน่งแบ็คขวาเข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคนครับอันนี้เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของตลาดซื้อขายนักเตะของทางอาร์เซนอลณขณะนี้ครับซื้อกองหน้าสองคนซื้อกองกลางหนึ่งคนแล้วก็ซื้อ backup ในตำแหน่งแบ็คขวาอีกหนึ่งคนครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นใครครับผมผมเชื่อว่าตลาดซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลฝุ่นตลบแน่นอนครับ จบจากข่าวของอเล็กซานดร์ ลาคาแซตครับไปกันต่อครับอันนี้จะเป็นเพียงแค่ข่าวเลยนะครับผมก็เพราะว่านักเตะนั้นยังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่นะครับทางเดอะเมลนะครับผมออกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับเป็นหนึ่งในทีมหลายๆทีมใน Premierleague นะครับผมที่ให้ความสนใจที่ดึงตัวนักเตะอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีที่มีชื่อว่าเรเยสเคลลี่ซึ่งตัวนักเตะนั้นเพิ่งยิงไปสามสิบประตูในค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นสถิติของเจ้าตัวครับผมในฤดูกาลนี้ครับเมื่อมาดูรายชื่อกลุ่มหลายๆทีมที่สนใจที่คว้าตัวนักเตะอย่างทางเรเยสนะครับผมก็มีทีมอย่างทางอาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันรวมไปถึงทีมต่างแดนด้วยนะครับผมนั่นก็คือทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เรดบูลซาลซ์บวร์กก็เลยครับ เมื่อมาดูมูลค่านักเตะจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับผมอันนี้ก็ดูกันแบบสดๆนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นประวัติของนักเตะหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่ฮะก็นักเตะรายนี้นะครับเป็นนักเตะเยาวชนนะฮะจากสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ผมก็มองว่าช่วงเวลานี้เนี่ยขาดนักเตะดาวรุ่งการซื้อนักเตะดาวรุ่งเข้ามาในทีมเนี่ยไม่สำคัญแล้วครับผมสำคัญตอนนี้ก็คือว่าจะหาใครมาเป็นผู้เล่นตัวหลักในทีมชุดใหญ่มากกว่าครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับทำเพื่อที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเดียวกันครับ